อันดับแรกเลยนะคะ เรามาคุยกันถึงประโยชน์ของการที่เราเปลี่ยนมาทานอาหารเจวีแกนหรือว่า plant based กันก่อน ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือป้องกันความแก่ ถามว่าป้องกันความแก่เนี่ยป้องกันได้ยังไง เป็นเพราะว่าพืชเนี่ยอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ทีเนี้ยไอ้คำว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยญาดาจะแปลแบบนี้ญาดาจะแปลคำว่าอนุมูลอิสระแบบเหมือนตลกตลกนิดนึงแต่เชื่อว่าเพื่อนๆจะจำได้นะคะคำว่าอนุเนี่ยแปลว่าเล็กใช่ไหมมูลแปลว่าเหมือนกับอุจจาระ อิสระก็คือ freedom เหมือนวิ่งไปไหนก็ได้ อนุมูลอิสระก็เหมือนกับอุจจาระชิ้นเล็กที่วิ่งไปไหนก็ได้ เวลาที่มันวิ่งเข้ามาในร่างกายเราอะมันก็ไปปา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 มูลอุจจาระค่ะ ใส่เซลล์เราเซลล์เราก็เหมือนกับเสียหายไปหมด ทีนี้เวลาที่เราหันมาทานอาหารที่มาจากพืชเนี่ยมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ แปลว่าต่อให้อุจจาระพยายามจะมาปาใส่เรา อาหารที่มาจากพืชก็ป้องกันไม่ให้อุจจาระเนี่ยมันมาโดนตัวเรา อย่าอย่ามาโดนตัวฉันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมอาหารพืชถึงมีสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นเพราะว่าพืชเนี่ยมันต้องสู้กับแสงอาทิตย์นะคะ ในทุกๆวันน่ะมันต้องเอาตัวรอดจากแสงอาทิตย์นะ แสงอาทิตย์ส่องมันทุกวันทำยังไงดีให้ฉันไม่ตาย มันก็เลยต้องสร้างแบบเหมือนกับเป็น pigment นะคะ เป็นสารสีในพืชอะอย่างเช่นสีเขียวอย่างเงี้ยก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าคลอโรฟิลใช่ไหมอ่าสีส้ม สีเหลือง ก็พวกเบต้าหรือว่าอัลฟาแคโรทีนเป็นพวกสารในกลุ่มแคโรตินอยด์อะไรพวกเนี้ยหรือว่าสีม่วงเข้มเข้มปีๆเหมือนแบบเหมือนข้าวไรซ์เบอร์รี่อะค่ะ อันนั้นก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระแอนโทไซยานิน หรือว่าถ้าเป็นองุ่นสีม่วงแดง ก็จะเป็นพวกสารต้านอนุมูลอิสระโพลีฟีนอลต่างๆ อะไรพวกนี้ทีนี้สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆเนี้ยที่มันเกิดขึ้นในพืชเนี่ยพอเราทานปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รับสิ่งสิ่งนั้นเข้าสู่ร่างกาย ป้องกันไม่ให้สิ่งที่จะทำให้เราเสื่อมเนี่ยมันทำร้ายร่างกายของเราได้ ข้อแรกพอหันมากินอาหารที่มาจากพืช เพื่อนๆจะได้สารกันแก่นั่นเองอ่าอันต่อมานะคะ พอเรากินเส้นใยไฟเบอร์เนาะพืชผักมีเส้นใยไฟเบอร์เนาะมันจะเป็นอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ ทีนี้จุลินทรีย์ตัวดีอ่ะเมื่อได้รับอาหารที่เป็นเส้นใยไฟเบอร์อ่ะพวกจุลินทรีย์ตัวดีที่มันเติบโตอ่ะเป็นพวกแลคโตบาซิลัสหรือว่าบิฟิโดแบคทีเรียม ทีนี้มันจะมีบางตัวนะคะทุกคนที่ทำให้เราเนี่ยไม่ซึมเศร้าทำให้เราเนี่ยเหมือนกับสมองดีขึ้น นั่นก็คืออย่างเช่นแลคโตบาซิลัสพาราคาเซอิตัวนี้มันจะช่วยเพิ่มสารที่ทำให้เราเนี่ยไม่ซึมเศร้า เซโรโทนินเนี้ยคือสารที่ทำให้เราไม่ซึมเศร้า และมันยังช่วยเพิ่มสารตัวหนึ่งที่ทำให้สมองของเราทำงานดีขึ้นด้วยค่ะ นั่นก็คือเจ้า BDNF Brain Derived Neurotrophic Factor ตัวนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้สมองทุกคนน่ะคุยกันอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อย่างสมมติเวลาเราต้องการจะคิดงาน คิดอะไรต่างๆ แบบอยากจะมีความจำหรือมีการเรียนรู้ที่ดีเนี่ย สมองมันก็จะทำงานใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะส่งสัญญาณคุยกัน แต่ในภาษาวิทยาศาสตร์อะเวลาแบบเซลล์ประสาทในสมองเราเนี่ยนะ มันคุยกันเนี้ยเขาจะเรียกว่าการ synapse กัน synapse ส่งสัญญาณ synapse synapse อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยไอ้เจ้าจุลินทรีย์ตัวดีอะมันจะช่วย ให้การที่เซลล์ประสาทในสมองของเราอะคุยกันอะมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กลายเป็นว่าสมองเราจะดีขึ้น อารมณ์เราก็จะดีขึ้นด้วย จากการที่เราเลี้ยงจุลินทรีย์ตัวดีด้วยอาหารเส้นใยไฟเบอร์ และภูมิต้านทานของเราก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าภูมิต้านทานกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในลำไส้อ่าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอยากสมองดีภูมิต้านทานดีนะ อย่าลืมนะคะว่าอาหารของเราทุกมื้อต้องมีเส้นใยไฟเบอร์เนาะ